เนี่ยเซตเนี้ยเซตที่ที่สุดของโอเมนเลยแต่ว่ามันใช้ยากถ้าไม่อยากชนะจริงๆอ่ะ จะไม่หยิบมาใช้เลยเพราะว่ามันเหนื่อย <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยใช้เซตนี้นะ เกมนี้เนี่ยผม draft แก้มาดีมาก เจอมูราดก็หยิบโอเมนมา ตอนเลเวลหนึ่งอ่ะเวลาชนมูราดนี่ up สองมานะครับ up สองมาไม่งั้นนี่มูราดมันต่อเจ็บมากเลย up สองมาเล่นกัน
雷の呼吸一の型。
เราเคลียร์ได้ก่อนเขาก็เซิงปูเลยครับ พยายามเล่นเงินกับเลเวลให้มันเยอะกว่าเขาอะถ้าเราสี่ก่อนเขาเราก็ได้เปรียบ ต้นเกมอะยอมเจ็บหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้การเงินเยอะกว่าเขา บางคนเล่น offlane อะหวงเลือดเกินไป แบบไม่กล้าที่จะโดนตีเลยอะไรเงี้ยไม่ดีนะครับ ยอมเสียเลือดหน่อยเพื่อที่ได้เงินนำอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ ตอนนี้เราตัดป่าได้ตัวหนึ่งนะเพราะว่าป่าเขาไปเอาเลนนะครับไปตัดเลนเขา ถ้าป่าสี่เราสี่ สบายครับ เจมูหลานี้ออกเท้าเหล็กนะครับ ใจไม่ต้องกลัวโดนตอดเท่าไหร่แล้วก็ออก damage มาด้วย สำคัญคือ damage ครับ ตอนเราจับเขาได้ได้เปรียบแล้วแต่ว่าเราจะต้องมี damage พอที่จะฆ่าเขาตายนะ ตอนนี้มูหลาดเขาก็ไม่สู้กับเรานะเขาก็จะพยายามหาเติมซึ่งเขาเติมไวกว่าเราอยู่แล้ว เขาอยากเติมเติมไปเลยแต่ว่าขากลับอ่ะ เขาจะต้องกลับลำบากหน่อย คนไปเติมมักจะเสียนกเสียอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สะสมเงินจากตรงนั้น พอ damage เราพอเนี่ยจะเล่นกับมูหลาดง่าย ตรงนี้เราก็หันไปคุยกับคนดูแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้กด skill พอไม่ได้กดปุ๊บเสียเลือดก็ อยู่ดีก็คิดอะไรออก <laughs> ถ้าเลือดประมาณนี้เขาก็น่าจะสู้กับเรานะ เอาเลือดมาล่อ เวลาโดนสับมันจะมีเสียงเอกลักษณ์ของมันอ่ะมันจะสึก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 ประมาณเสียงที่สี่อ่ะอันนี้เรากด ulti ได้เลย แต่เขาอยู่บนหัวเรานะ ได้ดับตัวได้เปรียบเนี่ยอันนี้ก็ต้องกดเขาให้ได้นะครับพยายามกดเขาให้ได้ เอาเลือดโลแล้วก็ไปเอาแพ็คคิวนะครับ เด้งเยอะนะเด้งมาเยอะนะ ตอนนี้เรามี flicker นะครับแต่ว่าไม่มี ulti ตอนนี้มี ulti แล้วหาฟาร์มไป แต่ทีมดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้ <laughs> เกมนี้ผมกดมากับน้องอิงฟ้า2คนนะครับอีก3คนที่เหลือเป็นสุ่มมานะ เวลาเจอมูลานี่ก็พยายามซ่อนๆตัวหน่อยนะครับ เขาจะได้ ร้อนๆหน่อย เขาระแวงไป
I'm so excited to be here.
雷の呼吸一の型。
โอ้ ก็ว่านไปอยู่ดีเดินมายั่วๆ โคตรน่ากลัวเลยครับผม
You have defeated an enemy.
จบไฟนี้นี่ผมหมดนะครับ ไม่เหลืออะไรละ ช่วงเวลาจำเจียมแล้ว
Has disappeared. Send in the ballista.
An ally has been defeated.
นี่ทีมเขาเงินนำอยู่เนี่ย
Our middle lane tower is under attack.
หลังจากอดทนมานานครับได้ทารอนละ
Been defeated.
ตอนนี้เมียนตีหาตังไว้นะครับ
An
แต่ชิ้นต่อไปขึ้นสะท้อนขึ้นมานะครับ
Is under attack.
Your tower has been destroyed.
โอ้แต่ทีมดูทรงไม่ค่อยดีเลย มูหลาดเข้ากลางอีกแล้วครับ รีบเคลียร์ก่อนรีบเคลียร์ก่อน
So excited to be here.
Nice assist.
มูหลาดนี่ก็อยากได้คีป <laughs> ต่อไปไม่
Ultimate.
เรียบร้อยครับผม มูหลาดนี่จะไปกลางไปได้นะแต่กลับไม่ได้นะ
Our middle lane tower is
ทีมดูดีขึ้นมาหน่อย
Enemy ultimate.
รันยาวเลยครับผม แค่ไวโอ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เล่นมา
The enemy tower.
เยอะเกิน
Shut down.
ช็อตแบบนี้ถือว่าตายคุ้มนะครับ ดึงเขามาตีตัว เปิด space ให้ทีมเล่นแถมเราได้เทไบโอด้วย ได้ป้อมด้วยอันนี้คุ้มเลย แล้วตอนนี้ก็ได้กลับสะท้อนแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
ผมว่าเป็นอยู่หมัดเลยตอนนี้ <laughs> offlane นี่ถ้าเงินมันดำหน่อยนี่ไล่ตัดป่าเขาด้วยนะ เฮ้ยอยู่เอยาครับผม <laughs> ฟ้าจำเป็นครับ เฮ้ย มาเยอะจริง
You have defeated an enemy.
<laughs> เกิน ไป
You have been defeated.
เฮ้ย4 รุม 1
Your team has destroyed a tower.
มาเยอะเกิน แกมาแบบไม่สนป้อมหรืออะไร เลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
แบบนี้เดินเกมไม่ดีนะครับใช้จำนวนคนเยอะเกินความจำเป็นในการปิด1ตัว มาเต็มที่3ตัว ก็เกินพอละไอ้ตะกี้เยอะไป กลายว่าเพื่อเราได้โอกาสฟาร์มได้ป้อมได้อะไรเยอะเลย
Dragon and Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
Cannoneers have spawned.
ย้อนเวทเล่นได้ไหมครับกดเจอแรงคอมมา3เกมติดแพ้ 3เกมเลยได้ครับผมถ้า2มัน
Ultimate! Shut down!
ใช้คู่บูมสติ๊กใช้กับโพลี่ก็ได้ครับ
An enemy has been defeated.
ผมเคยทำคลิปอยู่
An ally has been defeated.
กด skill 2ทีอะครึ่งหลอดโคตรแรง
An enemy has been defeated.
สรรหาคนไปเล่นยอนเวทอีกแล้วเฮ้ยแต่ถ้ามันของมันโฟมันโกงจริงครับถ้าของมันโฟนะ
Our middle lane tower is under attack.
ลองนึกสภาพดิมันยิงอัดพุ่มอ่ะบูม
Our Slayer lane tower is under attack.
ติ๊กแตกทีครึ่ง หลอดอ่ะ ไปหาดูคลิปผมดิ ผมนั่งขำเลย
You have defeated an enemy.
<laughs> มันแรงจริงมันแรงจริงแต่ต้องเกิดนะ ต้นเกมมาก็มีดาบแซดคอยช่วย อยู่ครับผมมีดาบแซดคอยลูดอะไรเงี้ยลูดมันก็ติดดาบแซดไง
Your tower has been destroyed.
แต่ถามว่าลงแรงได้จริงไหมมันตอนนั้นผมก็เล่นเท่าไหร่นะ40 ดาวมั้ง มันก็ได้ของมันอ่ะ แต่มันเกียร์จริงมันเกียร์จริงมันยิงทีแบบครึ่งหลอดอย่างเงี้ย ไม่เชื่อส่งชั้นเล่นมาดิผมเล่นให้ดู
Dark Slayer has been defeated.
<laughs> จริงจังนะเนี่ย นี่เดียเรายิง2ทีแตกอะให้ feel เหมือนเอลโซเลยแล้วทั่ว map ด้วยนะมันออกจากบ้านมาปุ๊บเนี่ย ยิงไปปุ๊บโอ้โหลี่แตกบูมแตกครึ่งหลอดกลับบ้าน
Dark Slayer has been summoned.
<laughs> โคตรขี้โกง
You have defeated an enemy.
นะแล้วมูลานี่เป็นอะไรกับเรียวม้าป่ะครับตามมาช่วยตลอดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยขอไปช่วยสักที <laughs> ครั้งแรกเลยเนี่ย อันนี้คือเสียงจากไลฟ์สดนะครับที่คุยกันเรื่องยอนเว่นะครับ ลองคลิปไปมาละลองหาดู อยากดูยอนเว่เท่าไหร่ ครับ
Your team has destroyed a tower.
ขอ 105 ได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ขอ150ได้ครับ
An ally has been defeated.
Excited to be here.
Your team has destroyed a tower.
Attack the enemy, Violet.
เฮ้ยมูลาด
Onslaught.
<laughs>
An enemy has been defeated.
Retreat!
มูหลาดบอกไม่ไหวแล้ว <laughs> ดอนเมธนะครับ ขออีก130ด้วยครับ รวมๆมาก็ได้รวมๆมาก็ได้ ขออีกสัก103ครับ เดี๋ยวจัดยอนเวทนะ ดูอะไรครับพี่ตีไว้26ครับ โอเมนดาบสายฟ้าเหรอครับ อย่าหาทำครับผม <laughs> ว่ารีบประโยชน์เลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เก็บของไว้เพิ่มมูลาเลย <laughs> ฟิกเกอร์
Enemy ultimate.
The anticipation is killing me.
จัดไปครับผม ต้องเปิด5ทีเดียวอย่างนี้
呼吸。
พลาดครั้งแรก <laughs> ตับแดงชิ้นท้ายเหรอ ตับแดงชิ้นท้ายเลย ไป มีใครให้สูตรมาเนี่ยดาวแดงชิ้นท้ายเนี่ย
Beware of the brush.
มันก็มีพลาดกันบ้างดี <laughs> โอ้โห โดนเนทมาพอดีตกใจ
An ally has been defeated.
เยอะไปไหมครับ
Our middle lane tower is under attack.
โอ้เยอะเกิน <laughs> โอ้โห
Shut down.
อันนี้เยอะจริงเยอะจริง โอ้โห เซตนี้นี่เซตโอเม top serv นะครับ แบบเป็น top serv แบบ rank สูงอ่ะ rank แบบ ติดกอ100 ดาวเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเล่นลำบาก แต่กี้เกือบรับ 4-1 เลยนะ เกือบรับ 4-1 แล้ว trade ลิเลียได้ <laughs> ถ้าหนีไปก็รอดละ โอเมเซตดาบแดง top serv top serv ต้องดู rank เขาด้วยครับผม top serv บางที top serv หลายๆคนก็ฮาครับ มันจะมีพวกเม็ดส้มที่แบบเป็นเม็ดส้มแท้ที่แบบอยู่แบบพวก100 ดาวพวกกออะไรอย่างนั้นนะอันนั้นเม็ดส้มแท้ จะมีเม็ดส้มที่เล่นแบบ ID ใหม่ก็มีครับผมเล่น ID ใหม่มาอันนั้นส้มไม่ค่อยเก่ง
Dark Slayer has been defeated.
เท่าไหร่ ก็ตามโลกเกมอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันน่าจะให้คนแบบแรงสูงมันเก็บ แต้มง่ายหน่อย
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been summoned. Attack the enemy tower.
Your tower has been destroyed.
Oh, oh, oh.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เหลือที่ผมเท่เลย <laughs>
Dodging is futile. Fan blade. Bone shard.
นี่เอาจริงอ่ะโอเมน top เซิร์ฟมันต้องออกของประมาณนี้
Attack the enemy Nexus.
<laughs> สลับดาบฟ้าล็อกคิวรับรองอึดจัด
The anticipation is
เป็นสูตร
An ally has been defeated.
killing.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final
You have defeated an enemy.
Nice assist.
That suits you. Shut down. An ally has been defeated.
Retreat.
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนของแล้ว เดี๋ยวไม่ทันครับ เซตโดเมนโอมิอาร์มาเหรอเล่นมันเซตนั่นน่ะดี เคียนสนุกด้วยได้ ตีไวได้ลด cooldown แรงด้วย
I'm so excited to be here.
ทำไมทีมเรานี่ทำไมมันจนขนาดนั้นนะ <laughs> จนไป15 ทีเงินยังไม่ขึ้น 8,000 เลย อันติใช้ช้าไปเปล่าแล้วโดนย่ำหรอก
The anticipation is killing me.
คิดว่าโดน
Attack the enemy, Mirage. Retreat.
An ally has been defeated.
โอ้โหย่ำแตกเลย หมดเกิน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยสวยงาม ตายแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
Oh, oh, oh.
ขอคนมาเตรียมจ่าย damage หน่อยได้ไหมโอ้โหโดนไล่ อีก
Where should I start?
โอ้โห
Enemy double kill.
Rally!
ช็อตโอเค จะนำมาซึ่ง donate
You have defeated an enemy.
เติมเลยเพื่อน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เฮ้ยมีเคียวนะครับ
Ultimate.
มีแบบเติมกำลังใจให้ช็อตนี้ไหม <laughs> มีเติมกำลังใจให้ช็อตนี้ไหม
Keep an eye on Slayer! Rally!
Beware of the brush.
The anticipation is
ไปมานี่ TikTok ช่องนี้นี่ คนตามเพียบเลย
An ally has been defeated.
TikTok เจ้าของ ID นะ จะคิวเรื่อยๆคิวได้นะครับ flicker แล้ว
Slayer has been defeated.
I crave more.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หมึกจากสายฟ้า
Attack the enemy tower.
Oh, oh, oh. Where shall I
Onslaught.
มูหลานนี่ไม่โดนนานเนี่ย <laughs> ไม่โดนนานใช่ไหมใจ
Victory!
อ่ะโอเมนเซตนี้ก็ลองไปฝึกเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหาเจอมูราดสามารถหยิบโอเมนมาแก้ได้นะครับ ก็ลองปรับดับกันดูนะครับ บอกเลยว่าถ้า มูราดเจอโอเมนนี่ไล่ขวดสุดซอย <laughs> แล้วก็ตอนนี้มีการปรับรูปแบบคลิปมานิดนึงนะครับ ก็ ช่วงต้นคลิปก็อาจจะมีการพากย์เสริมสาระไปหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆก็จะเอา เสียงจากไลฟ์สดมาลงนะครับ เพื่อความเรียวมากขึ้นนะครับ จะได้แบบ สนุกสนานตามอารมณ์ไลฟ์สดด้วยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะทำให้คลิปสนุกขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าสาระมันลดลงก็ตาม แต่ก็จะพยายามอัดสาระไว้ด้านหน้านะครับ การเปลี่ยนแปลงรอบนี้ มีความคิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!